โอ้โห ย่อยย้ำยางมึงเนี่ย ได้เดินดูเห็ดเน่าย่อยย้ำยางพี่น้องพุ่นน่ะ พูดไอ้มันบ่เน่ามันเกิดใหม่พุ่นน่ะเต็มขอนอาญะพี่น้อง นี่เห็นไหม มีแต่รอยเน่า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 มา เดี๋ยวไปเก็บก่อน เอ้ยพ่อแกงแล้วเมื่อนี่พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะเห็นบ่ ไล่ดูไล่ดูพุ่นน่ะ อืม เอ้ย บานพะเวอร์พะเว สิได้กินแกงเห็ดมาเลี้ยง จะต้มไว้ด้วยเลยแหละ อืม อืม โอ้ยยุ่งกับแห้งหลาย มัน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 อยากดอกบ่งามปานใดว่ารอบนี้รอบที่แล้วน่าจะสวยอยู่นะ อืม นี่ปกติขอนนี่นะกลีบใหญ่ๆทั้งนั้นแหละเนี่ย อืม ฉันก็ตัดมือเดียวแล้วเนี่ยมือหนึ่งถือกล่อง อืม บ่ตั้งโอ้โอ้โอ้ย หลายเติบอยู่เนาะ คนเห็นบ่ มันนั่นดอกบ่บ่ใหญ่บ่หนาสุเทียนบ่ดอกหนาดอกใหญ่ดอกงาม ติเออแสดงว่ามันบานเต็มที่ไงมันก็เลยเป็นจังซี่เห็นบ่ พุ่นน่ะ พุ่น อืม ก็สิได้คอยตัดเอาหั่นล่ะพี่น้องเพราะว่า มันก็สิบานไปเนี่ย โอ้ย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  เอาถุงมาใส่เอาเด้อกะกะในใจว่ามันคงจะไม่มีหรอกว่าซ่าน อืมเราคิดในใจว่า มันน่าจะไม่มีเพราะว่าเราเราเพิ่งจะดูไปเนาะ เพราะมันเกิด เมื่อเดียวนั่นนี่พี่น้อง ซัวว่าคอยสิกลับฉันกลับประเทศไทย สิบสองวันคิดดูสภาพมันถึงได้เป็นสภาพนั้นไงเน่าเต็มขอนเลยน่ะอืม รุ่นนั้นน่ะรุ่นสวยด้วยนะน่ะ รุ่นที่มันเน่าน่ะ ฉันสามารถบอกได้เลยเพราะว่า กลีบมันดอกใหญ่ๆซะอืม อืม อืม ก็คงจะได้หลายถุงอยู่หรอกนะ เอาแช่แข็งไว้พี่น้องเอาไว้กินหน้าหนาว บ่อึดหรอก เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้กินเรื่อยๆ แต่ต้องขยัน ขยันแช่ไว้นะ ต้มไว้นึ่งไว้ดีๆแล้วก็ใส่ถุงไว้ อ่า ได้กิน เพราะว่ามัน มันเป็นจังใดบุอันถ้ายามบ่มีมันก็อยากหั้นนะพี่น้อง เออ เป็นจั่งซั้นเด้อคนเฮา เพราะฉะนั้นเก็บไว้กินให้มันพอ แต่ฮอดหน้าหนาวแล้วโอ้อยากกินเห็ดอยากกินเห็ดตอนที่มาใหม่ๆตอนที่ยังไม่ซื้อบ้านหลังนี้เนาะ มันต้องซื้อกินตลอดนะ แล้วทีนี้มันไม่ใช่ว่าดอกงามๆแบบนี้เด้ ไม่รู้ค้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ออกเป็นเหมือนเสือล่าเสือเล่ออหย่างแต่ก็ต้องกินนะนะเพราะเราอยากไง อืม ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนสิได้ถอดเสียได้เก็บเห็ดนี่ อืม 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 เห็ดเยอะ ข้อยก็อยากปาดให้มันงามๆหั่นนะมันหั่น ใส่มือจับเอา อืม เห็นบ่ งามอยู่ มีความสุขที่สุดก็ได้เก็บเห็ดนี่แหละพี่น้องเก็บเห็ดกับเก็บผัก เก็บผักป่าชีวิตต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งซี้ล่ะ ว่าแต่ต่างแดนในบ้านเฮาถ้าไปพ้ออันพ้อป่าเห็ดก็ดีใจว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจมากๆเลยนะ เออ อืม อืม ข่อยฮ้อนได้อยู่บ่แม่นอีหยังพี่น้องอากาศมันอัน มันไม่มีแดดแต่ว่ามันยิ่งกว่ามันมันยิ่งกว่าร้อนแดดน่ะเด้ มันอบมันอ้าวเพราะว่าเราอยู่ในป่านะเนาะ ไอ้บ้านฉันแดดไม่ไม่ถึง แต่ว่ามันจะอบอ้าวกว่าคนอื่นเนี่ยแห้งไปตาตายกับผู้อื่นพี่น้อง สู้เอาแดดดีกว่า แดดมันเข้าบ่ถึงนั่นเนาะ โอ้ยอันลม ลมบ่มานี่ก็ดับรถได้นี่เห็นไหมนี่ ลมไม่มาก็ อบอ้าว อันนี้เก็บให้เบิ่งซื่อๆนะพี่น้อง อันที่จริงข้อยก็ใส่มีดแล้วตัด เอ้ย ยุงยุงกัดหน้าผากโอ้ย ก็คงจะได้รีบเก็บนั่นแหละเนี่ย อืม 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 รีบก็รีบไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะโดนรากมันจะโดนโคนมันแล้วทีนี้มันก็จะไม่ขึ้นให้เรากินอีกไงไม่รีบไม่รีบเด้อพี่น้อง จะค่อยๆเก็บไม่รีบนะ เพราะว่า เดี๋ยวไม่ได้กินก็ยิ่งจะยุ่งเข้าไปอีก เอาไว้กินรอบหน้า ตัว กินแบบถนอมตัว เราไม่รีบเพราะว่าเราอยู่คนเดียว อืม อืม อืมอืม อืม โอ้ แมลงเข้าจมูกเว้ย ยุงด้วย เดี๋ยวคงต้องวาง วางคลิปก่อนเดี๋ยวเราเข้าจะเก็บทีนี้ เราจะเอาเอามีดตัดไงเมื่อกี้เก็บให้ดูเนาะแต่ทีนี้เราก็จะ แล้วก็จะใช้มีดเสาะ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 เอานะมันค่อยสิได้เรียบร้อย อันนี้แค่แค่เก็บให้ดูเดี๋ยวบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เก็บสักทีลีลาอยู่นั่นแหละไอ้ยายคนนั้นอะ พวกที่เอาไม่มีไม่มีหน้าตาหรอกแบบอวตารนั่นแหละพวกพวกชอบเข้ามาติเตียนคนอื่นถ้าไม่ชอบคุณก็ผ่านไปสิเนาะเออมีตั้งหลายช่อง